ฝากไว้ด้วย รับช่วงเป็นการมีการการ ครับครับเวที คุณธนาธรกับคุณจตุพรใช่ไหม เดี๋ยวก็ได้พูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันบนเวทีตรงนี้แหละครับ
ครับก็วันนี้มาครับมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็กลุ่มภาคประชาสังคมหลายส่วนอยู่ที่กสทช.ในวันนี้เพื่อรอฟังผลนะครับการตัดสินการควบรวมกิจการระหว่าง True และ ดี แทค ของกสทช.นะครับซึ่งคือไม่เห็นด้วยกับการควบรวม True ดี แทค เพราะจะทำให้เกิดผู้เล่นในตลาดโทรคมนาคมในประเทศไทยจากสามรายเหลือเพียงสองรายซึ่งอาจจะทำให้ค่าบริการแพงขึ้นคุณภาพต่ำลงการแข่งขันลดลงจะไม่เป็นผลดีต่อประชาชนผู้บริโภคและการพัฒนาอุตสาหกรรมโทรคมนาคมของประเทศไทยซึ่งในวันนี้นะครับผมและคุณสิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลพวกเราทั้งคณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลก็พร้อมยืนเคียงข้างกับประชาชนเพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเพื่อที่จะส่งเสียงดังๆว่าพวกเราไม่ต้องการเห็นการผูกขาดในธุรกิจโทรคมนาคมพวกเราอยากจะเห็นการแข่งขันที่จะนำไปสู่การให้บริการที่มีคุณภาพมากขึ้นอยากจะเห็นการแข่งขันที่จะนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆอยากจะเห็นการแข่งขันที่จะนำไปสู่ราคาที่ถูกลงสำหรับการเข้าถึงทั้งโทรศัพท์และ Data คิดว่าออลองย้อนกลับไปดูนะครับในประมาณปลายทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในธุรกิจเหล้าในธุรกิจสุราวันนั้นกลุ่มธุรกิจสุราสองกลุ่มก็แข่งขันกันเยอะมากจนนำไปสู่การควบรวมกิจการเหลือรายเดียวแล้วก็ผูกขาดตลาดสุรา เนื่อง สี่สิบ ปีนะครับดังนั้นข้อกังวลที่ว่าจะ แข่งขันกันเหลือรายเดียวผมคิดว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่ามีสามรายนะครับของประเทศไทยเนี่ยมันมีทางออกอื่นอยู่นะครับมันมีทางออกอื่นอยู่ solution ที่ทางคุณสิริกัญญาเคยเสนอเคย ผู้แทนราษฎรไปแล้วก็คือการที่ฝ่ายบริหารเข้ามาหาผู้ซื้อรายใหม่ กรณีนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับกรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นจาก ทางเทเลนอร์ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ ดี แทค นะครับมีมติจากบริษัทแม่ที่ประเทศนอร์เวย์ว่าออกจากตลาดเอเชีย ไม่ใช่แต่ประเทศไทยในบริษัทที่เทเลนอร์ถือหุ้นอยู่ในเอเชียทั้งหมด ออกหมดเลยทุกประเทศนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นความต้องการที่จะออกจากตลาดของเทเลนอร์นะครับมีทางเลือกอื่นที่ไม่ต้องใช้กลไกกสทช.
นั่นคือการใช้กลไกฝ่ายบริหาร นั่นก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ถ้าเห็นว่าธุรกิจโทรคมนาคมเป็นธุรกิจที่สำคัญ เป็นธุรกิจยุทธศาสตร์ที่จะพัฒนา ห้าจี ในอนาคตของประเทศ สามารถเข้ามามีส่วนในการหาผู้ซื้อรายใหม่ แทนเทเลนอร์ได้ครับ ผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลทำได้ก็คือเดินทางไปทั่วโลกเลยครับ ไป หาผู้ซื้อรายใหม่ ไปผลักดันให้เกิดการเจรจาระหว่างผู้ซื้อรายใหม่ ผู้เล่นรายใหม่ เข้ามาซื้อหุ้นเทเลนอร์แทน นี่จะเป็น solution ที่ดีที่สุด ในสถานการณ์ขณะนี้ โดยไม่ต้องใช้กลไกกสทช มีก็ได้ครับ กลไกกสทช มีก็ได้ไว้ใช้ regulate ในด้านอื่น ไม่ใช่ regulate ทางด้านมาตรฐาน ไว้ใช้ regulate ทางด้านบัตรราคานะครับ แต่ผมคิดว่าหนึ่งในภารกิจหลักของกสทช ก็คือการปกป้องผู้บริโภค ปกป้องประชาชน ผลประโยชน์ของประชาชน ผลประโยชน์ของประเทศชาติ สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่หลายประเทศมีการทำนะครับ ผมยกตัวอย่าง ในกรณีของสหรัฐอเมริกานะครับ บารักโอบามาซึ่งเป็นประธานาธิบดีในขณะนั้น เป็นคนผลักดันเป็นให้เกิดการเจรจาระหว่างเฟียตผู้ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกา ให้ควบรวมกับเอ่อเอ่อขอโทษครับไครสเลอร์นะครับผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกา ให้ควบรวมกับเฟียตผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอิตาลีนะครับหรือตัวอย่างในญี่ปุ่นนะครับถ้าใครจำได้เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับซึ่งญี่ปุ่นขณะนั้นเจอกับการแข่งขันจากประเทศเกาหลี ให้มีการควบรวมโซนี่ฮิตาชิ นะครับแล้วก็โตชิบ้าควบรวมธุรกิจทีวีเข้าด้วยกัน ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นก็เป็นคนลงมาเล่นไอ้เกมนี้เองนะครับหรืออย่างล่าสุดเนี่ยรัฐบาลเยอรมันนะครับเข้าไปช่วยเหลือบริษัทเอกชนชื่อยูนิเปอร์ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนที่ให้ บริการทางด้าน พลังงานในเยอรมันณวันนี้ ดังนั้นเราจะเห็นได้จากกรณีต่างประเทศครับ ว่ารัฐบาลถ้าหากว่าเห็นว่า sector ไหนหรือภาคส่วนไหนเป็นภาคส่วนธุรกิจที่สำคัญเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศนะครับ รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงเข้าไป มีส่วนร่วมในการผลักดันโครงสร้างของอุตสาหกรรมนั้นๆ ทุกรัฐบาลนะครับ ตัวอย่างที่ผมยกมาน่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่ารัฐบาลในต่างประเทศ ถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการโครงสร้างของอุตสาหกรรมเช่นกัน ในกรณีนี้ก็เป็นไปได้ครับที่จริงๆแล้วไม่ต้องใช้กลไกกสทช ด้วยซ้ำให้รัฐบาลเป็นผู้ผลักดันหาผู้ซื้อรายใหม่ เข้ามาซื้อหุ้นเทเลนอร์แทน
ถ้าเกิดเขาสรุปว่ามติเนี่ยเขาให้รวมเนี่ย ควรจะออกมาเป็นยังไงคะรวมแบบไหน รวมแบบมีเงื่อนไขอะไรที่คิดว่าจำเป็นต่อผู้บริโภคมากที่สุด
คือผมต้องบอกว่า มติวันนี้ผมคิดว่าสำคัญกับอนาคตของประเทศจริงๆนะครับคิดว่าสำคัญกับอนาคตไม่ใช่แค่ กระเป๋าของกระเป๋าตังค์ของผู้บริโภคเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นเรื่องของการพัฒนา การพัฒนาโทรคมนาคมในอนาคตรวมถึงเรื่องสิทธิข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับสสฝ่ายค้านตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยพ่อแม่พี่น้องตรวจสอบประชาชนตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราจะคิดแบบนั้นว่าคนเอาเอกสารของราชการมาเผยแพร่เป็นคนที่ผิดเนี่ยต่อไปเราจะตรวจสอบอะไรกันครับ นะฮะต่อไปเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจะเกิดขึ้นได้ยังไงจะเปิดโปงมันได้ยังไงนะครับ ดังนั้นผมเห็นว่า พื้นฐานของสังคมไทยก็คือการเปิดเผยข้อมูลของภาครัฐ นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมที่จะนำไปสู่การถกเถียงที่จะนำไปสู่การตรวจสอบร่วมกันของภาคประชาสังคมนะครับอันนั้นจะเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดที่จะแสดงความโปร่งใสที่จะแสดงให้สังคมเห็นถึงการตัดสินใจของผู้มีอำนาจได้นะครับดังนั้นผมขอเรียกร้องนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านให้ออกมายืนปกป้องนะครับผู้ที่ หรือการกระทำที่ไม่ถูกต้องของภาครัฐทุกคนเลยไม่ใช่แค่คุณสาลีอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับตัวในการประกอบอาชีพในการดำเนินธุรกิจนะครับมา แสดงพลังรวมตัวกันที่หน้ากสทชวันนี้นะครับให้กำลังใจทุกท่านเลยครับขอบคุณครับนะครับสู้ร่วมกันนะครับ
กำลังใจให้คุณธนาธรด้วยนะ
อ่ะครับตอนนี้ก็
ขอบคุณมากเลยครับจะตั้งใจทำครับ
พี่น้องประชาชนนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เบามาก นะครับ ก็ ว่ายกประเทศนี้ให้ ก็ทุกท่านครับเมื่อกี้คุณสาลีชักชวนผมนะครับว่าเดี๋ยวให้มี Facebook Live ด้วยกันนิดหน่อยเดี๋ยวรอคุณสุปิญญานะครับมาอีกท่านหนึ่งแล้วเดี๋ยวมา Facebook Live ด้วยกันเนาะได้ยินดีนะครับทางผมกับทางคุณสุกัญญาก็ยินดีที่จะเข้าร่วม Facebook Live
นามตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชน และก็คณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยวันนี้นะครับ เพื่อฝากไปถึงกรรมการกสทชที่ประชุมกันอยู่ทั้งหมดนะครับ โดยเนื้อหาจดหมายขออนุญาตอ่านนะครับ กสทชเกิดขึ้นมาได้เป็นเวลา สิบเอ็ด ปี เพราะเจตนารมณ์ในรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ซึ่งเกิดขึ้นมาจากเจตจำนง